มิงมิง
ช่วยด้วยเด็กคนนี้หลับแล้ว ช่วยด้วย เด็กคนนี้หลับใน เด็กหลับในเคยเห็นเด็กหลับในไหมดูร่วงเลย
มิงมิง
ร่วงแล้วน้ำลายจะไหลแล้ว
ไหลแล้ว ดูน้ำลาย
ช่วยด้วยโอ้โห
น้ำลาย
หลับในเว้ย เฮ้ย ช่วยด้วย
น้ำลาย
ช่วยด้วยหลับใน
อ
เด็กหีลับใน ช่วยด้วย น้ำลายเต็มหน้าเลย
อี หลับได้ไง ป้าเอาลูกนอนลงไหม
เฮ้ยไม่ไหวแล้วร่วงแล้ว
ยายไปไหนอะ เรียกยายมาดู มินมินไปจิมโบรีมานะคะ แล้วก็หลับเอ๊ะน้ำลายเยอะมาถึงนี่ น่าให้นั่งรถเข็นตั้งนานไม่หลับป้าเอาไปอุ้มหลับเลย
คอจะหัก คอป้าจะหักแล้ว เอาไงดีเนี่ย
เพลินมาก
ทำไงต่อเนี่ย คอจะหักแล้ว เอาไงกันดีเนี่ย
กล่อมตั้งนานก็ไม่หลับ
แย่ละแย่ละคอป้าแย่ละ
ไม่ได้ทรมานลูกนะคะเอาลูกลงรถเข็นเราไม่ยอมหลับนะจะขอให้ป๊าป๊าอุ้ม น้ำลาย
คอจะหักแล้ว
ป๊าป๊า เอาหัวลูกขึ้นหน่อยไหมอะ
เอายังไงดี
เดี๋ยวขอเอาลงรถเข็นก่อนนะคะ
ทำไงดีวะ